สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ เช้านี้นะคะ เราก็ต้องมาทำกับข้าวก่อนที่จะไปทำงานนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็คือผัดกะเพราหมูนะคะ เสี่ยหมูชอบกินมากผัดกะเพราหมู เดี๋ยวผัดพริกให้หอมก่อน ก็ใส่หมูลงไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะ หมูฟิตมาต้องเอาไปแช่น้ำก่อน ผัดกะเพรานี่ก็จะน้ำเยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเสี่ยหมูชอบแบบน้ำๆ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันดีกว่านะคะ ก็ใส่ผงชูรสนะคะนิดนึง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยว ลองว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แล้วค่อยเติมเอานะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เติมน้ำตาลนิดนึงนะคะ หวานแน่ มือหนักไปนิด โอเคแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นี่ ใบกะเพรา ใส่หมดเลยนะคะ โนดราม่านะคะ ทำกับข้าวทุกคนทำไม่เหมือนกันอยู่แล้ว กะเพรานุ่นไม่เด็ดนะคะ ชอบใส่แบบทั้งแบบนี้แหละ เรียบร้อยแล้วนะคะกะเพราหมูของเรา เดี๋ยวนุ่นขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ สายและเดี๋ยวเสี่ยหมูด่า เดี๋ยวเสี่ยหมูไปทำงานไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู บ่อที่เสี่ยหมูทำงานด้วยละกันเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ก็อยู่กับนุ่นเหมือนเดิมนะคะ นุ่นมีเรื่องจะมาฟ้อง กินด้วย แน่ <laughs> ทีแรกนุ่นขอกินไม่ให้กินนะคะ นุ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฟ้อง FC เสี่ยหมูเลยบอกว่า ถ้าฟ้อง FC ก็จะให้กิน กินด้วย
ส้ม
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ อยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อครับ
เสี่ยหมูแพ้ท้อง ท้องได้กี่เดือนแล้วคะ คลอดหรือยังวันนี้
22 ปีแล้วครับคลอดแล้วเมื่อเช้า อะ
ไม่ <laughs> กินด้วย
มันเหลือแต่อันใหญ่ๆมันสม เอาถือ เนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
ปิดฝาไว้
กินเกลือวะ เกลือก็เอิญเกลืออย่างนี้
เขาก็เอินเกลือนั่นแหละ
บอกเกลือเป็นยังไง
ไม่รู้
ที่เขาเอาไปแช่ไอติมนะ
เค็ม
เข้มตัวเกลือเนาะเกลือหวานไอหวาน มันบอกอูมามิคือผงชูรสเลย
โอ๊ยทำไมมันเป็นมืดๆวะฝนจะตกอีกแน่เลย
ฝนจะตกแล้วลม เหมือนลมฝนเลย
ลมมาแล้ว
ตกไม่ย่อมไม่แย่มันจะตกทำไมเมื่อคืนก็ฟ้าแลบ จน ไม่เห็นจะตก สงสัยจะต้องไปปักตะไคร้แล้ว
ฮ่าคุณพระ
ทำไมมันเขาลง
FC จะเบื่อไหมเนี่ย พามาดูเสี่ยหมูทุกวันเลย
ก็ไปดูอย่างอื่นวะ ไปดูไอ้นั่นไป
ดูอะไร
เออไปดูรถแข่งปะ
ที่ไหน
บุรีรัมย์ที่ไหนมีรถวันไหนมีรถแข่งปะ
ว่างเหรอ
ฮะ
ว่างเหรอ
ไม่ว่าก็ไปได้ หนีไปเลย ชิ่งไปเลย เขาพากันไปเทไหนอีกนี่ยังไม่รู้เลยนะนี่ตรงนั้นน่าจะเต็มแล้ว รอไหมครับ
คิดว่าตัวเองหล่อเหรอ
ก็พอได้นะ
เหรอ เสียดายเกลือเมื่อกี้
คายออกแล้วเถอะ
เธอ ช่องเนี้ย
อะไร
1,030กว่าคนแล้วนะ
ทำไม
ขอบคุณ FC หรือยัง
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามครับ เขาไปเทตรงไหนต่อนี่
ไม่รู้ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามนะคะ
เดี๋ยวโทรหา
ขอบคุณจริงๆนะคะ เพราะว่าคนติดตามขึ้นเร็วมาก
เร็วมาก ทำเป็นเดือน
เอาก็คนติดตามขึ้นเร็วเนาะ
ฮัลโหลไอ้หน่อยไม่ใช่ใส่ สายสองไต่มึงเก้าบ่ อ๋อบ้านกูนะ ครับครับ พูดนะ สายล่องครับวันนี้
วันนี้เรามีเสบียงนะคะ มะขามจี๊ดจ๊าด แล้วก็มี
ก็กินตอนหนึ่ง
ไม่
ฮะ
ที่เขาขอตัวเองตัวเองให้เขากินไหม
ก็ให้กินแล้วดิ
ไม่ ถ้าไม่บอก FC เธอก็ไม่ให้เขากินหรอก
ขอกินตอนเดียวเอง
แล้วก็มีนี่นะคะ ขนมสับปะรดอร่อยอร่อยซื้อได้ที่เซเว่น
หมูข้าว
แล้วเราก็มี เธอเราก็มีอะไร
บอกส้มโอ
โอ้ นี่มันอะไร
บอกส้มโอ
ด้านนี้
หืม
แล้วเราก็มีกะเพราหมูสับ
เราหมูสับรสชาติหมาไม่แดกเลย
ฮะ ห้ามกินนะเว้ย
อย่าคนกินไง
ห้ามกินนะ
หมาไม่กินอย่าคนกินไง
คนตีนละที่หลังเขาจะไม่ทำอะไรให้เธอกินอีกแล้วทำกินเองเลย น่ารักเลยอะ ไปแล้ว
เพี้ยนอ่ะ
สมน้ำหน้า
ขอน้ำกินได้ไหม
สมน้ำหน้า เอา
เอาฝามันก็แตก
บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใครทำแตก
ไม่ได้ทำแต่
มั่ว
อย่ามามองหน้า สุดหล่อคันนี้เป็นได้หลายอย่างนะคะ นอนก็นอนบนนี้นะคะ แต่งหน้าก็แต่งบนนี้ กินข้าวก็กินบนนี้
ไม่ใช่หรอกขี้เกียจนอนวันละ 3-4 รอบ
ใครบอก
เอาเขานี่แหละบอก ตัวเองนอนจริงหรอ
วันนี้นุ่นใส่เสื้อจ้าบไหมคะ แรปโยมาก โอ้ยสั่นดอกแดกอีกแล้ว ขับให้มันดีๆดิพลขับ
เอา ไปนั่งรถเก๋งไป นี่6 ล้อเนี่ย
แต่งหน้าแล้วนะคะ แต่งเมื่อกี้ แต่งบนรถด้วย
ใคร ใครถาม
ไม่ต้องมาพูด ไปคุยกับ โอ่งไป นี่คือที่นอนของนุ่นนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วก็นอน แอร์เย็นเจี๊ยบ สบายกว่าอยู่บ้านเยอะ
เขาขายอะไรวะ เฮ้ยไก่ย่าง อะไร
หาแต่ของกินเนาะ
เอา ดีแล้วไม่มองหาสาวน่ะ
ก็ลองดูสิ ลองดูสิ เมื่อไหร่จะถึงที่เท
นู่นไป เข้าป่าเข้าดงไปถึงเขื่อนนู่นเลย
เราไปดูที่เทที่มันเข้าป่าเข้าดงไปถึงเขื่อนดีกว่า เดี๋ยว FC เบื่อหน้า เราก็มาถึงที่เทกันแล้วนะคะ
ไหนมั่วยังไม่ถึง
เอาก็ซอยนี้แหละ
โอ้ขึ้นเขานะเนี่ยภูเขานะเนี่ย เอาหมาเอา
นุ่นว่าจะทำคลิป Q&A นะคะ ถามตอบกับหมูนุ่น FC เม้นคำถามมาได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้แหละ เม้นมาได้เลย ตอบทุกคำถามค่ะ เท่าที่ตอบได้นะ โอ้ยหมา
ลีก
แถวนี้หมาเยอะ
หมาจิ้งจอกหรือเปล่า
โอ้ ตกหลุม ตกหลุม มิมิ
อะไร
ตกหลุม
ตกหลุมอะไร
ตกหลุมรัก
มั่ว ตกหลุมถนนย่อ
จะไม่เล่นด้วยแหละ ไม่รับมุกเลย
จะเอ๋เราถึงที่เทแล้ว
ก็มีรถไถเกตนะคะ รถไถเกต
แกว่ายังไงวะ
ไม่รู้
แกว่าให้เลี้ยวขึ้นไปบนนี้
ว้าว เราก็ต้องเลี้ยวขึ้นไป
อุ๊ย
โอ้ยกระจก
เอ๊ะ
โอ้ยสูงนำหนา
ส้นแขนหัวเขา มุนครับซะดีเลย เขาปักหลักให้อย่างวันนี้ โดนอะไรไม่ฟังนู่น
ไม่รู้ เทแล
ส้องใต้
ว
ไกลหนึ่งเที่ยว
เดี๋ยวเขียนให้แป๊บหนึ่ง โอ้
เล่มไหมบ่
ตอนนั้นเสี่ยหมูเบรกแบบนี้แหละ จมูกนุ่นโดนตรงนี้เลยนะคะเลือดไหลเลย
มั่วขี้ฟ้องยิ่หายเลย
เอาก็ตอนนั้นจริงๆเธอทำร้ายเขาอ่ะ นี่น่าจมูกไม่หักนี่น่าจมูกยังโด่งอยู่
เออเดี๋ยวให้ตังค์ไปทำใหม่นะ
เออถ้าจมูกหักนะขอตังค์ไปเกาหลีเลย ตรงเนี้ย เหลี่ยมตรงนี้พอดีเลย คนขับรถแรงนะคะ
รถมันแรงอ่ะ
แหละ แหละ หิวข้าวยัง
ไม่ง้อหรอก
เออถ้าเขาแก่มีไม่ต้องกินนะ
มันกินได้
จริงไหม
มั้ง
แกะดีกว่า ใส่กะเพราเยอะด้วยหอมหอม
โอ้ ควันดำปื้ดเลย พ่นยุง หกล้อดำกรีนพ่นยุง
สงสัยบ้านนี้ยุงเยอะ น้าตุงแกเลยจัดให้สักหน่อย
นั่นตุงอะไรลูกแกดิ
เอาใช่ไหมเอาแกมีลูกผู้ชายด้วยเหรอ
เอา
หล่อไหม
เหมือนแกนั่นแหละ
เอาทำไมแกให้ลูกแกมาขับอ่ะ
เคก็ไปถ่ายคลิปนี่
โอ้ก็ดี
ลูกแกปิดเทอม
เมื่อไหร่เขาจะขับเป็นเนี่ยไม่ได้ขับหลายเดือนแล้วนะเนี่ย
โอ้ย สอนอะไรก็ไม่เคยจำ
จำ เพิ่งสอน2 รอบเองจะให้ขับเป็นโอ้ยอัจฉริยะเกินไปแล้วน่ะ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยนะคะ
ไร้สาระทั้งนั้น
เธอนั่นแหละไรสาระ
กินไก่ย่างไหม
ไม่กินพอแล้ว เมื่อคืนได้ออกกำลังกายไหม ได้กี่ครั้ง
โอ้ เจ็บนะได้ครั้งเดียวเจ็บหน้าท้อง
คนอ้วนนะคะ กินเยอะแต่ไม่ออกกำลังกาย
ออกด้วยเหรอ
ออกครั้งเดียว
นานๆที เขื่อนนี้เขาน่าจะลอกอีกเนาะ
ไม่มีน้ำเลย ถ้า
จ้างรถแมคโครรถหกล้อมา
ทำเหมือนเขื่อนเมคาเขาก็ว่าลุ่งนะ เพราะว่ามันมีหินมีอะไรบรรยากาศมันก็ได้
พอแล้ว
เออพอก็พอ ค่ะก็ทะเลาะกันมานานพอสมควรแล้วนะคะ
ทะเลาะกันไหม
อ๋อตกหลุม
อะไรตก
ไม่มีอะไรตก
กินติมไหม
ไม่กิน
แมกโนเลีย ใช่หรือเปล่าวะ
ใช่
แมกโนเลียทำไมถึงโนเลีย
ก็ไม่เย็ดเดียไง
<laughs>
<laughs> FC ค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ อย่า
สวัสดีครับ
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ
ไม่ต้องไปฟังเลยครับ